เห็นมะเขือด้วย
มะเขือปลูกเอง
มะเขือปลูกเองผัดสุกี้นะบ้านเราก็
นี่เลยเออ ไม่ต้องให้เห็น เรียกว่าของในบ้านมันเหลือ
หนอ
เออจะไปทิ้งทำไม
ไม่ออกนอกบ้านนะตอนเนี้ย
อืมร้อนมากไม่ไปไหนอะ
ร้อนด้วยน้ำมันแพงด้วย
ใช่ถูกต้องสิ่งสำคัญคือน้ำมัน <laughs> อันนี้เราจะใส่ไอ้วุ้นเส้นก่อนนะเพราะว่ามันในนั่นยาก
เติมน้ำมันวันละห้าร้อย
มันสุกยากหน่อย
เสียดาย
อันนี้กะเอานะคะ
น้ำตาลโอ้เป็นก้อนเลยครับ
ไม่มันผัดเยอะไง เยอะก็ต้องใส่เยอะหน่อย
น้ำจิ้มก็ซื้อเขาทำ
ซื้อเขาทำ
ซื้อเขามาเออ
เออ
ปกติที่บ้านเมื่อก่อนขายทำเองกวางตุ้งสูตรกวางตุ้ง
สูตรไหหลำไม่เหรอ
ไอ้ไหหลำหรือกวางตุ้งไม่รู้นะกินมาเถอะ
สูตรไอ้เนี่ย ไหหลำสมัยก่อน
ของ ลุงขาว
เออนั่นแหละ
สูตรเก่าโบราณเลยขายดีนะ
ใช่
แต่เลิกเพราะไม่ใช่เราทำไม่ไหว แม่แก่แล้ว
ถ่ายจี้ๆมาเลย นี่เราใส่น้ำลงไปนิดนึง ให้มันนิ่มๆนะคะ ก็ผัดกันเป็นนั่นแหละไม่ยากโอ้โห
กินกันตายไป
อืมเราผัดคือเขาผัดกันเป็นอะจะพูดง่ายๆอะ ไม่ต้องไปสอนใครเลยนะคะ อันนี้ต้องทำใจนะเพราะว่ามันเป็นแก๊สที่แบบว่า
ไม่ใช่แก๊สแบบเตาเร่ง
เออใช่อันนี้
ทั่วไป
อันนี้แก๊สไปเรื่อยๆนะคะ
ถ้าทำขายทำเงี้ยไม่ทันกินนะครับปกติจะใช้แก๊สแรงมาก
ใช่ อันนี้เป็นแบบแก๊สในบ้านอะค่อยๆผัดไปทีละจาน
ไปดูตอนเสร็จแล้วดีกว่า
เดี๋ยวมาดูตอนกินนะคะกินตามตังกรูสวัสดีค่ะทุกคั
คร
น
บ
วันนี้ที่บ้านเราผัดสุกี้แห้งนะคะ อันนี้ก็จะมีเสียงเพลงแทรกมานิดหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีประชุมนะคะ
มี ชุมชนก็เทสเครื่อง
อ่าเทสเครื่องเทสเครื่องเสียงนะคะ
อืม
อ่ำ คุณอ่าผัด อะไรนะผัดสุกี้แห้งเรานะคะก็จะมี มั่วๆซั่วๆใส่ไป <laughs> มีอะไรในครัวก็มาประยุกต์ใช้หมดเลยนะคะ กุนเชียงลูกชิ้นหมูบด อร่อยไหมจ๊ะ แสดงว่าไม่อร่อยเงียบ ใช่ไหม
วุ้นเส้นติดคอ
อ๋อเหรอขอโทษทีค่ะ กินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเรานะคะ เราอยากบอกทุกทุกทุกคลิปนะคะถ้ามีโอกาสเราจะบอกว่า เราลงคลิปน้อยนะตอนนี้ เวลาเราไม่ค่อยมีนะคะ ขออภัยทุกคนด้วย
ไม่ได้เข้าไปดูใคร
และอย่างเราช่องเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ค่อยมี <laughs> ใครดูเราหรอก <laughs> เราก็นานๆลงที
ทำเล่นๆไป
สนุกสนุกค่ะเอาไว้ดูตอนแก่นะคะ พูดเยอะแล้ว มาดูกินดีกว่า ใส่น้ำจิ้มไหม
อืม เข้มข้น
เข้มข้นแล้ว โอเค ผ่าน อยากจะบอกว่ากล้องมันส่ายไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราถือถ่ายเนาะ แล้วก็พอรู้สึกว่าพอเริ่มมีอายุแล้วสายตามัน <laughs> มันพอดูใกล้ๆแล้วมันก็จะเบลอ
กินหมดเนี่ยจุก
จุกกันสิ
คนชอบกินกุนเชียง
อ่า รู้ ปกติเราจะทำน้ำจิ้มเองนะคะทุกคน แต่ว่า
ไม่ได้ขายแล้ว
ช่วงเนี้ยที่ร้านไม่ได้ขายแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำทิ้งไว้
ขายแค่ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ก็เลยต้องซื้อยี่ห้ออื่นมาใส่นะคะ อร่อย ไม่ใช่ไม่อร่อย อร่อยค่ะ แต่คนละสูตรกับเราแค่นั้นเอง
กินได้
สูตรไหนก็อร่อยทั้งนั้นแหละ จะบอกเลย
ขอให้มีกินพอนะครับ
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ่ายนอกบ้านนะ เสียงก็จะจอกแจ๊กจอกแจ๊ก
อืม
มีรถผ่านไปผ่านมาเพราะว่า อ่า บ้านเราติดถนนเลย ถนนเลยค่ะ
อีกทีก็ลงแม่น้ำกินในแม่น้ำ
<laughs> ถ้าอีกทีก็นู่นเลย เอากระมังลอย ง่ายๆทุกคน สุกี้แห้ง ใครๆก็ทำเป็น โอ้ยมีเพลงเพราะๆฟังด้วย ดีนะยังมีเสียงหมา ถ้ามีเสียงลูกมาอีกสี่ตัวบ้านแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเลย จบ
อยากจะเอาคลิปลงให้ดูจัง จะขำหรือจะสงสารดีก็ไม่รู้
ทั้งสองอย่าง
ถ้ากินเรื่อยๆว่าหมดนะ
หมด
แต่มันจะนาน
นาน
กำไรไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
ที่แห้ง
ครับ อ่ะถ่ายยัง อ่ะ เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนคนกิน
แท็กแท็กมือกัน
<laughs> ไม่ใช่มวยปั้ม มันก็อร่อยแล้วเนาะ
หืม จะเห็นหน้าเห็นปากเห็นสุกี้ อ่ะได้หมดเห็นแล้วเนี่ย ถอยหลังหน่อยอ่ะ
เวียจี้มากเห็นสิว กำลังอยู่ในช่วงกลายพันธุ์ อืม สุกี้ใส่กุนเชียงอร่อยนะ แปลกดี
ก่อนขายแทบไม่ทัน
อืม
ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับต้องปรับตัวกัน
อืม
เขากินไม่กี่คำหรอกเดี๋ยวที่เหลือผมซัดเอง
อืม วุ้นเส้นไม่อ้วน
นะซูมเลย อืม อืม อ่ะ ซัด
อืม อืม เยี่ยม
อืม ขอเห็นหน้าหน่อยเอาใหม่โอเค ได้จะราตรีสวัสดิ์แล้ว
ใกล้แล้วนะคะทุกคน ถ่ายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะทุกคนไม่ต้องอะไรมากมายนะ
จุกแล้วนะกินตามตังกูขยายแล้วนะ
<laughs> เก่งมาก นี่เราช่วยหน่อยเนี่ย
หมดแต่ต้องค่อยๆกิน
ใช่รีบไม่ได้จุก
เพราะพอเรารีบแล้วเราต้องนอนเลยมัน
อืม
ไม่เสถียรเลยช่วงนี้
ใช่ ถ่ายหน้ามั่งข้างมั่งนะคะ กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ กินตามตังกรู ไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ